สวัสดีครับ พบกับ Zero to Graphic สอนกราฟิกจากศูนย์ถึงร้อยนะครับ อยู่กับผมพี่กบ Zero to Graphic นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้การสร้างแบนเนอร์นะครับสำหรับคอนเทนต์นะครับ ที่เป็นเอาไว้โพสต์ในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับผม โดยใช้โปรแกรม Illustrator นะครับผม โอเคอ่าแต่ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นแรกก็ทำการสร้าง artboard ขึ้นมานะครับ อ่า ถ้าตามตัวอย่างก็จะใช้เป็นไซส์ พันสองร้อยคูณพันสองร้อย พิกเซลนะครับผม อ่าจะดูตามนี้ก็ได้นะครับผม อ่า โอเคนะครับผม แล้วก็ตั้งค่านะครับตัว Color Mode เป็น อาร์ จี บี นะครับ ก็สำหรับเป็นสื่อที่เป็นสื่อออนไลน์นะครับ ไว้โพสต์ในสื่อออนไลน์ต่างๆ แล้วก็ตัว Resolution ไอตัว Raster Effect นะครับ เป็น เจ็ดสิบสอง พี พี ไอ นะครับผม จากนั้นก็กด Create ได้เลยนะครับผม โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำการ place รูปภาพเข้ามานะครับ ส่วนถ้ารูปภาพที่เราใช้มันมีไม่ได้มีไซส์ขนาดตามตัว artboard ของเราก็ต้องทำการ clipping mask นะครับผม ส่วนถ้าใครยังไม่รู้เทคนิค clipping mask ก็ไป ดูวิดีโอ ย้อนหลังได้นะครับผม โอเค ส่วนโลโก้ก็ place เข้ามานะครับ โดยไปที่เมนูไฟล์นะครับ ใช้คำสั่ง place นะครับ ถ้าโลโก้เราเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ แต่ถ้าโลโก้ของเราเป็นไฟล์ เวกเตอร์นะครับ หรือว่า Illustrator นะครับ ก็ สามารถใช้วิธี Open นะครับ แล้วก็ Copy มาวางได้นะครับผม ส่วนตัวอักษรนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือ Type Tool นะครับ พิมพ์เข้ามาตามปกตินะครับสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ก็แนะนำไป ดูวิดีโอนะครับ ในช่อง YouTube ผมก่อนได้นะครับ ก็จะมีวิดีโอที่สอนตัวพื้นฐานโปรแกรม Illustrator อยู่นะครับผม โอเค อ่า พอเราสร้างตัวอักษรเสร็จแล้วแบบนี้ อ่า เดี๋ยวผมลบตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมค่อยอธิบาย อ่า ก็เอามาจัดวางไว้แบบนี้นะครับ ก็คือไว้ตรงกลางแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือจะใช้วิธีวาดเป็นเส้นขึ้นมา หรือว่าจะใช้วิธีแบบวาดรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆขึ้นมาก็ได้นะครับผม การวาดรูปสี่เหลี่ยมก็สามารถไปดูนะครับ จากวิดีโอย้อนหลังได้นะครับผม โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็ว่าอ่า สร้างตัวอักษรขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ ก็ใช้ Type Tool เหมือนกันนะครับผม โอเค ขั้นแรกนะครับ เราจะมาสร้างไอ้ตัวสีชมพูแบบนี้ก่อนนะครับผม เทคนิคการทำแบบนี้นะครับ ก็คือใช้สีที่เป็น gradient นะครับ โอเค ขั้นแรกก็คือเราทำการวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ก็ไปที่เครื่องมือ Rectangle Tool นะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเค จากนั้นเอาเมาส์ไปชี้ตรงมุมของ Artboard ให้มันขึ้นคำว่า Anchor นะครับ เพราะว่าถ้ามันขึ้นคำว่า Anchor โปรแกรมกำลังบอกแล้วว่าเมาส์เราชี้อยู่ตรงมุมของตัว Artboard พอดีนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากนะครับ แบบนี้ ให้ได้ขนาดประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเอาเมาส์ของเราตัวเนี้ยไปชี้นะครับ ตรงขอบนะครับของ ตัว artboard อีกด้านหนึ่งให้มันขึ้นให้มันขึ้นคำว่า path แบบนี้นะครับผมโอเค แล้วก็ค่อยปล่อยเมาส์เราก็จะได้ไซส์ขนาดที่มันมีความกว้างเท่ากับ artboard นะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่ ยังไม่รู้วิธีสังเกตนะครับเราก็สามารถใช้วิธีคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็กรอกขนาดเข้าไปนะครับ ก็คือความกว้างให้ได้ตามไซส์ขนาดของ artboard ที่เรามีการตั้งค่าไว้นะครับ ส่วนความสูงก็ประมาณ ห้าร้อย หกร้อย ประมาณนี้ก็ได้นะครับผม โอเค อ่า เราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนให้เป็นสีแบบ gradient นะครับ เราก็ไปที่เมนู Fill ตรงนี้นะครับผมในส่วนของตัว Property Panel นะครับผม หรือว่าจะมาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ Control Bar นะครับ ถ้าของใครที่ไม่มีไอ้ตรงส่วน Control Bar ตรงนี้ หรือว่าส่วนของ Property Panel ตรงนี้นะครับ ก็ให้มาที่เมนู Windows นะครับ แล้วก็ติ๊กตรง Control ตรงนี้นะครับ ให้มันเปิดตัว Control Bar ตรงนี้นะครับ หรือว่าตัว Property Panel นะครับ ก็มาที่เมนู Windows เหมือนกันครับ แล้วก็มาที่ส่วนของ Property ตรงนี้นะครับผม โปรแกรมก็จะเปิดตัว Property Panel ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม โอเค จากนั้นเราทำการเปลี่ยนสีให้เป็นสีแบบ gradient นะครับ ตัวนี้นะครับผม ปกติถ้าเป็นค่า default มันจะมีเป็นที่เป็นขาวดำแบบนี้อยู่นะครับผม โอเค อ่า สังเกตตัวสี่เหลี่ยมของเราก็จะเปลี่ยนเป็นขาวดำแบบนี้นะครับผม แต่ว่าเราต้องทำการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ โดยการ เปิดตัว gradient panel ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราไปที่เมนู Windows เหมือนเดิมนะครับผม ปรับ มาที่ gradient ตรงนี้นะครับผม ปุ๊บ อ่า คลิกเข้าไป สังเกตโปรแกรมก็จะเปิดตัว gradient panel ขึ้นมานะครับ ทีนี้ให้เรามองมาที่ตรงนี้นะครับผม ถ้าใครมันโชว์นิดเดียวแบบนี้ก็ให้มากดตรงขีดขีดเยอะๆ ไอ้สามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Show Option ให้มันเปิดขึ้นมานะครับผม โอเค เรามาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเรียกว่า gradient slider นะครับ สังเกตตรงจุดกลมๆตัวนี้นะครับ ผมให้ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อทำการเปลี่ยนสีนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครชอบสีอื่นก็เลือกได้ตาม ชอบใจเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นไป นะครับ แล้วก็คลิกเป็นสีเดียวกันก็ได้นะครับ ผมว่า แต่ว่าไอ้สีชมพูตัวนี้ไอ้ตัวอีกด้านหนึ่ง ผมจะมีการปรับ opacity ให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือทำให้ไอ้สีที่อยู่ด้านนี้มันทำมันมีการโปร่งแสงนะครับ สังเกตตามตัวอย่างจะเห็นว่า พอมันด้านนี้เรามีการปรับ opacity ให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้านนี้มันก็จะโปร่งแสงนะครับ ก็จะเห็นว่าสีมันมันก็จะค่อยๆไล่จางหายไปแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็เอาเมาส์คลิกพื้นที่ว่างแบบนี้ก่อน ตอนนี้มันเป็นอ่าถ้าเราสังเกตตรงนี้ ตอนนี้องศานะครับ มันเป็นศูนย์องศา มันก็จะไล่เหมือนจากไล่จากซ้ายไปขวาแบบนี้ แต่ถ้าตามตัวอย่างจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบไล่บน ล่างขึ้นบนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการปรับองศานะครับ ตรงนี้คลิกตรงลูกศรตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ปรับเป็น เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับผม อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับผม ส่วนจะให้มัน จางกว่านี้หรือว่า เข้มกว่านี้เราก็ปรับเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับผมในทีนี้ผมจะปรับไอ้ตัวนี้ไปสักประมาณ เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้กด enter ทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับก็ไม่ได้มีกฎอะไรตายตัวขนาดนั้นนะครับผมแต่ทีนี้จะเห็นว่าไอ้ตัวรูปสี่เหลี่ยมไอ้สี gradient สีชมพูของเราตอนนี้มันทับ ตัว ตัวอักษรอยู่นะครับผมแล้วก็ทำการย้ายไปไว้ด้านหลังนะครับผม ก็หรือว่าจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือย้ายตัวนี้ออกไปก่อนแล้วก็เลือกสามชิ้นนี้พร้อมกันนะครับก็ใช้วิธีคลิกแล้วก็ลาก ให้ตัวเส้นปะมันโดนส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าคลุมทั้งหมดก็ได้แต่ว่าสาเหตุที่มันไม่ได้ เลือกอตัวรูปตัวนี้เพราะว่าผมล็อกไว้นะครับผมโอเค วิธีล็อก Object ก็คือให้เราคลิกเลือก Object แล้วก็ไปที่เมนู Object นะครับแล้วก็มาที่ตรงคำสั่งล็อกแล้วให้คลิกที่คำสั่ง selection นะครับหมายความว่าให้เรา ให้โปรแกรมมันทำการล็อกตัว Object ที่เราเลือกอยู่นะครับผม โอเคอ่าแล้วทำการทำการเลือกสามชิ้นนี้นะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือกดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกเลือกทีละ Object แบบนี้นะครับผม จากนั้นให้เราไป คลิกขวาก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็มาที่คำสั่ง arrange นะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง bring to front เพื่อทำให้ตัวอักษรหรือว่า ตัว element สามตัวนี้มันขึ้นมาอยู่ด้านหน้าสุดนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปอ่ามันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้มันขึ้นมาอยู่ด้านบนสุดแล้วแล้วก็ย้ายตัวนี้มาไว้ตรงเดิมแบบนี้ก็ได้นะครับจริงๆมันพลิกแพลงได้หมดนะครับแล้วแต่ เราจะประยุกต์ใช้เครื่องมือหรือว่าคำสั่งที่โปรแกรมมีมาให้ยังไงนะครับขอแค่เราเข้าใจตัวคำสั่งหรือว่าเครื่องมือก็พอนะครับอ่าเราจะได้ประมาณนี้นะครับอาจจะปรับแต่งเพิ่มเติมจะยืดหดอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือว่าจะปรับพวกตัวอ่า gradient slider ตัวนี้เพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคอ่าเราได้ประมาณนี้แล้วทีนี้ ถ้าเราดูตามตัวอย่างจะเห็นว่ามันจะมีการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปให้กับตัวอักษรตัวนี้ด้วยนะครับผม วิธีการจริงๆก็ผมก็มีมีมีคลิปที่สอนไว้อยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็อธิบายเพิ่มเติมก็ได้ครับขั้นแรกก็คือให้เราคลิกเลือกตัวอักษรที่เราจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปก่อนนะครับผม ตัว gradient ตัวนี้ยังไม่ต้องปิดก็ได้ครับเผื่อเราอาจจะมีการปรับเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าตามตัวอย่างจะเห็นว่าไอ้สีตัวนี้มันมีการสีแบบ gradient ด้วยนะครับผม โอเคอ่าขั้นแรกก็คือ อ่าเราต้องเปิดนะครับตัว Appearance Panel ขึ้นมาก็คือไปที่เมนู Windows แล้วก็มาที่ ตัว Appearance ตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปอ่าโปรแกรมก็จะเปิดตัว Panel ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมหน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมสามารถคลิกตรงนี้เพื่อ ขยายให้มันยาวขึ้นได้นะครับผม ทีนี้ให้เราทำการมองมาที่ตรงปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะชื่อว่า add new stroke ก็คือจะเป็นการใส่เส้นนะครับ หรือว่า stroke เข้าไปให้กับ Object ที่เราเลือกอยู่นะครับ สังเกตเราต้องใช้เครื่องมือ selection tool เลือก Object ที่เราจะใส่ Effect เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่คลิกเลือกนะครับ ถึงเราจะกดใส่ Effect อะไรเข้าไปก็ตาม มันก็จะไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะโปรแกรมมันไม่รู้ว่าเราจะใส่ Effect ให้กับตัว Object ไหนนะครับ ผมก็คลิกเลือกแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ไปที่ add new stroke คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บอ่าสังเกตโปรแกรมก็จะสร้างเป็นผมจะเรียกว่าเป็น layer ของ stroke ขึ้นมา ปกติมันจะใส่เป็นให้เราเป็นสีดำแล้วก็สามารถเพิ่มความหนาเข้าไป แต่ทีนี้สังเกตว่าเวลาที่เราเพิ่มความหนาของ stroke เข้าไป จะเห็นว่าตัว stroke มันจะเข้าไปด้านในตัวตัวอักษรด้วยนะครับ วิธีการทำให้มันไปอยู่ด้านหลังของตัวอักษรนะครับ ก็คือเราต้องเอาเมาส์นะครับ ไปคลิกตรงบริเวณพื้นที่ว่างๆแถวๆนี้นะครับผมแล้วก็คลิกแล้วก็ลากลงมานะครับ ก็คือคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากลงมาให้มันอยู่ข้างล่างตัวคำว่า character แบบนี้ครับอ่าแล้วก็ปล่อยเมาส์ปุ๊บอ่าสังเกตตัว stroke นะครับ สีดำของเรามันก็จะไปอยู่ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็เพิ่มความหนาของ stroke ได้ ทีนี้เราจะเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่ามันอยู่ด้านหลัง มันก็จะไม่ได้เข้าไปในตัวอักษรแล้วนะครับผม โอเค ก็เพิ่มได้ตามใจชอบได้เลยนะครับผม ถ้าเราอยากปรับความโค้งของมุมหรือว่าตัว corner นะครับ เราก็มาคลิกตรง stroke ตรงนี้เรามองมาที่ตรง corner นะครับ ปรับเป็นแบบมุมโค้งก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นมุมตัดก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าปกติมันจะเป็นแบบมุมเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม โอเค แล้วก็เปลี่ยนสีก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นสีเราต้องการได้เลยอ่ะแต่ทีนี้ผมเลือกเป็นสีขาวก่อน โอเค ทีนี้เราจะมาใส่สีให้กับตัวอักษรเพิ่มเติมนะครับ ให้เรามองมาที่ตรงตัว layer fill ตัวนี้ครับ ปกติเวลาที่เราสร้างตัว stroke นะครับขึ้นมาโปรแกรมจะสร้างตัว fill ขึ้นมาให้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นสีของตัว Object นะครับ ปกติมันจะเป็นแบบ none นะครับ ถ้าเราไม่ได้ติ๊กตรงตัว add new fill นะครับผมแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งข้อดีของการใส่สีในตัว appearance panel นะครับ ก็คือมันสามารถใส่สีที่เป็นสีแบบ gradient เข้าไปได้ตรงๆเลยนะครับผมอ่าแต่ทีนี้ปกติถ้าค่า default มันจะมีไม่กี่สี ให้เรามาที่ตรง Swatch Library Menu ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เราก็คือเราคลิกตรงนี้ก่อน แล้วก็มาที่ตรงปุ่มตัว Swatch Library Menu ตรงนี้นะครับผมคลิกเข้าไปแล้วก็มาที่ gradient ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Bright นะครับ เพื่อเปิดตัวสีที่เป็นแบบ gradient ที่เป็น mood and tone แบบ light แบบนี้ แล้วก็ผมจะทำการเลือกเป็นแบบสีชมพูตัวนี้นะครับผมโอเค สังเกตแต่ตอนนี้สังเกตมันจะเป็นการไล่แบบศูนย์องศาก็คือซ้ายไปขวา ผมจะสามารถปรับให้เป็น เก้าสิบ องศานะครับ ก็คือให้มันไล่จากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะปรับสีตรงนี้หรือว่าปรับตัว สีนะครับของตัว gradient ก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครชอบสีอื่นก็เลือกได้เลยนะครับ หรือว่าจะกดลูกศรให้มันไปที่ตัว gradient panel ถัดไปได้นะครับผมโอเค อ่ะของผมก็ปรับประมาณนี้ก็ได้ครับ ก็ลองปรับดูนะครับ จริงๆผมก็จะมีวิดีโอที่อธิบายเรื่อง gradient อยู่นะครับ ก็ไปดูได้นะครับในช่อง YouTube ผมได้เลยครับผมอ่ะพอปรับเสร็จก็ปิดตัวนี้ไปก่อนได้เหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้เอ่อถ้าตามตัวอย่างจะเห็นว่ามันจะมี stroke เอ้ยไม่ใช่ดิอ่ามีมีอ่า drop shadow นะครับ จะเห็นว่าจะมีตัวนี้อ่าไปซูมเข้าไปนะครับผมแบบนี้นะครับผมวิธีการใส่ตัวเงานะครับ หรือว่า drop shadow นะครับ ขั้นแรกเราก็สามารถใส่ในตัว appearance panel ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้ตัว shadow หรือว่า drop shadow นะครับเป็นมันไปอยู่ด้านหลังสุดของตัว object ตัวนี้หรือว่าตัวอักษรตัวนี้นะครับ ให้เราไปติ๊กตรง เลือกตรงคำว่า character นะครับผม แล้วก็มาที่ตรง add new effect ตัวนี้นะครับ มาที่ stylize ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก drop shadow นะครับผมปึ๊บ อ่าแล้วก็มาทำการเซตค่าต่างๆไปนะครับ เวลาที่เราเซตถ้ามันไม่ preview แล้วก็มากดตรง preview ตรงนี้นะครับ ก็จะมี opacity ก็คือค่าความโปร่งแสงของ drop shadow ว่าจะให้มัน โปร่งแสงขนาดไหน ถ้าเราเลือกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็คือมันไม่โปร่งแสงเลย มันก็จะสีมันก็จะเข้มๆนะครับ อ่าลองใส่เข้าไปดูแบบนี้ อ่าจะเห็นว่าสีมันจะเข้มๆแบบนี้ แต่ที่นี้ในที่นี้ผมต้องการสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน x offset กับ y offset ก็คือจะให้มันตัวเงาครับ มันเหลื่อม กับตัว อ่า object ขนาดไหนนะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นไปมันก็จะเหลื่อมมาก ลดน้อยลงมันก็จะเหลื่อมน้อยลงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เบลอก็คือความเบลอของเงาว่าจะให้มันเบลอมากเบลอน้อยนะครับ ถ้ามันเป็นศูนย์พิกเซลเลยมันก็คือมันจะไม่เบลอเลยนะครับผมอ่าอย่างนี้นะครับ ก็ลองปรับดูนะครับผม โอเค เราจะได้เข้าใจ ผลลัพธ์นะครับ เวลาที่เราปรับนะครับผมอ่าผมปรับประมาณนี้นะครับ ผมก็กดโอเคปุ๊บอ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค อ่า ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เซฟงานแล้วก็ Export นะครับ ส่วนใครยังไม่รู้วิธีเซฟหรือว่า Export ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เรื่องการ เซฟไฟล์งานแล้วก็การ Export ไฟล์นะครับ ให้เป็นไฟล์ภาพเพื่อไปใช้งานนะครับผม หรือว่าใครใครอยากเติม Element อะไรอย่างอื่นเข้าไปก็อ่าตามชอบใจได้เลยนะครับผม โอเค อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากเรียนกราฟิกกับผมนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท zero two graphic ดอท คอม นะครับผมก็ ผมก็จะเป็นคนสอนเองนะครับ สามีมีตั้งแต่คอร์สที่เรียนแบบตัวต่อตัวนะครับ แบบ private เรียนตัวต่อตัว แล้วก็มีคอร์สที่เป็นออนไลน์ด้วยนะครับ ก็สามารถดูตัวอย่างคอร์สได้ที่เว็บไซต์ได้นะครับผม โอเค ก็สุดท้ายก็อย่าลืม ถ้าชอบใจวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับด้วยนะครับผม โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ